นุ่มนุ่มนำอ่ะนี่ โอ้เสร็จแล้วนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนได้มาแล้วอันนี้คือหม้อแรงดันไมโครเวฟจาก Meyer นั่นเองนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เราจะทำอาหารตุ๋นให้เปื่อยภายใน ยี่สิบ นาที วันนี้เราจะมาสาธิตเมนูนี้เลยแต่แรกแต่แรกกับซี่โครงหมูตุ๋นใส่เห็ดหอมสดนี่เลย อันดับแรกนะจ๊ะเราก็จะใส่ที่ซี่โครงคลิปเออซี่โครงหมูนะเราเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเราก็จะใส่ลงไปในหม้อลงไปเลย อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ซอสหอยนะจ๊ะ ซอสหอยมันเหลือนิดหนึ่ง มันเหลือนิดนึงเพราะว่าแช่เย็น ไม่ต้องเค็มมากเอาแบบใส่ลงไปเป็นแบบเม็ดนะไปแล้วก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะเพราะพอมันมีกลิ่นปุ๊บก็กลิ่น ก็กลิ่น นี่จะทำตุ๋นเป็นแบบน้ำน้ำแบบใสนะไม่ได้โคตรใส่นี้ไปอีกนิดหน่อยพอเป็นกระใส เทใส่น้ำลงไป ให้พอแบบ นี่ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็ คลุกเคล้าอีกนิดนึงให้น้ำกับเนื้อเขาก็จะเข้าไมโครเวฟนะจ๊ะที่ความร้อนประมาณเราใช้เป็น high เลยนะก็จะใช้สักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน ยี่สิบนาที ไปเลย โอเค นี่เสร็จแล้วหม้อของเรา หลังจากเราเอาเข้าในไมโครเวฟประมาณสิบห้านาทีนะเราก็จะเอาออกมาเปิดดูว่าข้างในมันเปิดหรือยังแต่ว่าจะเปิดก็ต้องรอให้หมดตรงนี้มันคลุกลงไปก่อนนะเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เสร็จแล้วทุกคน ดูสิ เปื่อยเลยอ่ะ โอ้ยนุ่มน้ำนุ่มนุ่มนุ่มน้ำอ่ะนี่ โอ้เสร็จแล้วนะจ๊ะ